ข้างในได้ไหมคะ ลองนั่ง
เอก
อ่า
พี่เอกกับพี่ชาย
อ๋อโอเค
มึน
จำสลับกันนะ
ครับคุณเพิ่ง present เลยครับ
ได้ค่ะ
นี่
โอเคค่ะ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นโต๊ะทำงานได้เลย
กดเลยนะครับ
กดได้เลยค่ะใช่
แล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้
หรือว่านั่งทานข้าวนั่งทำงานได้เลย
ก็วางโน้ตบุ๊กวาง iPad แท็บเล็ตได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วก็อันนู้นล่ะครับ
อันนี้จะเป็น เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตปรับเบาะนิดนึง จะเป็นที่วางเท้าค่ะ
อ๋อ
สมมติว่ามีผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่ง
หรือว่า เมื่อยเท้าผู้บริหารขึ้นมานั่งก็เป็นที่วางเท้าได้เลย
ใช่ค่ะ ที่วางเท้าได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวเบาะด้านหลังของเราอะค่ะ สามารถปรับเอนได้ถึง 143 องศา
อืม
เดี๋ยวฝั่งโน้นด้าน
อ๋อปรับ
อ๋อข้างหลังจะเป็น
ซ้าย
ด้านข้างเหมือนกัน
manual ใช่ไหม
เป็นแมนนวลค่ะ
นี่เราก็ยกขึ้นมาแล้วก็ปรับเอนไป
สุดยังเนี่ยสุดยัง
มัน
ติด belt อะไรเปล่า
อ่ะ สุดละ
อ๋อมันติดกล่องอะไรป่ะ
อ๋อติดกล่องด้านหลังแต่ถ้าสุดประมาณนี้
ติดข้างหลัง ก็ได้จริงๆได้เท่ากันแหละ
โอเค
ใช่ค่ะ
อ่า
นุ่มมากอะเนี่ย
แล้วก็ตรงนี้ก็ไฟเนาะ เปิดไฟได้เลย
สว่างมากค่ะ
ก็ถือว่านั่งสบายแล้วก็3คนนี่ไม่เบียด
ก็ present ด้านหน้าป่ะครับ
ด้านหน้าฝั่งคนนั่งอะค่ะ จะมี ที่รองน่อง
ลองเนาะไฟฟ้าป่ะครับอันนั้นไฟฟ้า
รองน่อง ไฟฟ้าเหมือนกันค่ะ
อ่า
คือเขาออกแบบมาเหมือนให้เหมือน เบาะนั่งบนเครื่องบิน
โอ้นะฮะโอ้มียืดได้ด้วย
ใช่ค่ะ ยืดได้ด้วยค่ะ
โอ้โห
แล้วก็นวดไปด้วยนะคะ
ล้ำมาก
คือสบายมาก
น่องนวดไหมครับ
ไม่นวดค่ะนวดแค่ด้านหลัง
น่องไม่นวด ถือว่าดีแล้วนะ
อ๋อก็คือสามารถที่จะ เอนเบาะแล้วก็
ใช่ค่ะ
อันนี้นี่ค่อนข้างจะต้องทำความสะอาดเลยนะ
อาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงด้วยสีของเขาด้วยค่ะ
เออ
ที่เป็นเบอร์ลินเบจ
เป็นคนที่ชอบจริง
ใช่ค่ะ ต้องดูแลเรื่องความสะอาดนิดนึง
ตรงนี้คืออะไรครับเนี่ย
ที่ปิดเหมือนกันค่ะ
อ๋อก็คือกด
ปุ่มปิดประตู
ปิด
ตรงนี้ปิดได้เลย
ปิดได้เหมือนกันใช่ค่ะหรือว่าจะกดผ่านรีโมท
อ๋อกดตรงนี้ก็ได้
อ๋อ
ก็ได้เหมือนกันใช่ค่ะ
ก็ง่ายดีนะถ้ากดปิดตรง
ใช่ แล้ว
กดตรง
นี้
ก็
นี้ก็ได้กดตรงนี้ก็ได้
ใช่แล้วค่ะ หรือว่าตรงเสาก็ได้
เสาก็ได้
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้ ช่องชาร์จค่ะ เป็นไฟฟ้าเหมือนกัน
อ๋อไฟฟ้าแต่เบา
ใช้ได้สองแบบเนาะ
ใช้ได้ทั้งสองแบบค่ะทั้ง AC แล้วก็
อืม
DC เวลาปิดก็ปุ่มไฟฟ้าได้เลยค่ะ
เออโอเคดี
เปิดได้ผ่านกุญแจรีโมทผ่านหน้าจอกลางหรือว่าตรงนี้ได้เลยก็คือนิดนึงตรงมุมนี้เพราะปุ่มเขาจะอยู่ตรงนี้
อื
ใช่ค่ะ
ม อ่ะขอโทษทีครับ สุดท้ายข้างหลัง
ๆข้างหลังมีอะไรไหม present ด้วยครับ
นี่
ด้านหลังจุของได้เยอะใส่ถุงก๊อฟได้
ใช่กว้างกว้างมาก
ใส่ถุงก๊อฟได้เลยค่ะ
ก็คือเรียกว่าแล้วมีไฟให้สองด้านเลยเนาะมีตรงนี้มีตรงนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ข้างล่างค่ะ เก็บของได้อีก
อ๋อกว้างขวางนะครับ
เออข้างล่างก็กว้างเนาะก็สามารถใส่ข้าวของได้พอสมควรเลย
ใช่
โอเคนะจบคลิป
โอเค
ก็อย่าลืมนะครับ ดูรายละเอียดทั้งหมดแล้วนะครับ
แนะนำ อีกที
ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมไปที่คุณพึ่งได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ ก็ติดต่อมาได้ที่พึ่งได้เลยนะคะ 0982962253 ค่ะ หรือว่าติดต่อมาได้ที่เพจ AION ไทยพิบูลสงครามได้เลยค่ะ
หรือเข้าไปที่โชว์รูมได้เลยนะครับ
หรือเข้ามาที่โชว์รูมได้เลยค่ะ มีที่ปรึกษาการขาย HT Specialist รอพาทดลองขับเราให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
อย่าลืมนะครับ ลองติดต่อไปคุยกันก่อนนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนี้มากเลยนะครับ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it.